เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาเป็นคลิปของการสร้างบ้านสร้างอาณาจักรกันบ้างนะครับทุกคนเราเนี่ยก็ไปจับสัตว์กันมามากแล้วนะครับมีคนโหวตว่าให้สร้างบ้านแบบครีเอทีฟอ่ะเดี๋ยวนี้เริ่มกันเลยผมก็ไล่เคลียร์พื้นที่นะครับถางหินถางต้นไม้ตรงนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วผมว่าประมาณนี้น่าจะกำลังสวยเดี๋ยวนะเหลือไอ้ตรงหย่อมหญ้านี้นิดนึงเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมเคลียร์ขออภัยอีกนิดเดียวครับ ไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์หน่อยเอาไอ้นกโอ้ไปดูนู้ดิไปดูนู้ดิโถ่เอ้ยกิกะ เราไม่ให้อะไรโผล่ครับตรงนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ให้เกลี้ยงหน่อยตอนแรกจะลงไปในน้ำกลัวว่าเดี๋ยวมันมีปลานะครับมาพังหมดนะอยู่รวมๆกันไว้รักกันดีแล้วนะครับ เมื่อกี้ช่วงต้นนี่มีโดโด้นะครับเบต้ามาบุกผมเรียกได้ว่ามากมายเดี๋ยวเราจะสร้างพื้นเป็นเหล็กนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยปิดด้วยไม้จะได้สวยๆแล้วกัน Metal Foundation ตัวนี้เตรียมมาก่อน100แล้วก็ ตัว floor หรือว่า ceiling เราใช้เป็นไม้นะครับ นี่ไง ceiling มีหลายแบบจริงๆ Adobe ก็น่าจะสวยว่ะ Adobe นี่รู้สึกว่าจะกันร้อนกันหนาวได้แต่เอาเป็นไม้แล้วกัน มันจะได้เข้ากับทรัพยากรที่เรามีเตรียมของเลยครับทีนี้ เราก็ไม่ได้ไปวู้อะไรนะในวันนี้เราก็เอาไอ้พวกนี้มาเซตไปก่อน โอเคเรียบร้อย ไม่รู้จะได้ประมาณไหนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องไล่จากระดับนี้ก่อน เราจะได้รู้ว่า มันจะไปได้ถึงไหน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีรอยด้วยเวย อันนี้รู้สึกว่ามันจะต่อรอยได้เยอะ ตรงนี้ข้างบนให้มันเท่ากันอย่างเดียวพอเฮ้ยมันไล่ระดับให้เท่ากันได้นี่หว่าแต่มันไม่เท่าก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดเป็นพื้นไม้อยู่แล้วไม่มีปัญหา นี่แหละ ไล่ไปเก็บขอบไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา เอาให้เสมอทะเลเนี่ยทุกคน ถ้าตราบใดที่เสมอทะเลก็คือได้นะครับ สำหรับใครที่สร้างบ้านแบบไม่ค่อยเป็นเดี๋ยววันนี้ดูไปรับรองดูจบทำเป็นแน่นอน เผื่อบางคนอาจจะงงอยู่เฮ้ยตัวใหม่มันสร้างไงเดี๋ยวพี่สร้างให้ดูน้องๆนี่การไล่เก็บ foundation นะประมาณนี้ คือเราไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ถ้ามันมีตัวรองด้านล่างก็คือเราจะวางฟลอร์ไปได้ ทีนี้ไล่เก็บให้หมด ใหญ่เลยนะหลังนี้ผมเอาใหญ่เลย เอาเสมอทะเลตรงนี้แล้วกัน นี่ยื่นหน้ามานี่เลย ประมาณนี้แหละสวยๆมันจะได้ดูวิวได้มันจะเสมือนกับว่าบ้านเราเว้ยติดทะเลเว้ย นี่ลงไปเลยลงไปเลย ยาวมานี่เลยครับ นี่ แค่นี้แหละกำลังสวย เดี๋ยวตัวไหนมันเกินเดี๋ยวค่อยเอาออกอีกทีนึง นี่เราเดินวางไปก่อน บางอันก็อาจจะสูงๆหน่อยไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราจะจับระดับจาก จุดข้างบนครับเอาละครับทีนี้ก็หลังจากที่เราเสร็จพื้นเนี่ยจะลง pillar ไปก่อนอันนึงนะครับเพื่อไล่ step ของตัวฟลอร์นะครับให้มันสูง นี่ประมาณนี้แหละ คือมันจะไม่สามารถวางซ้อนข้างบนได้ไง นี่ครับเดี๋ยวเวลาเราขึ้นไปเราก็จะใช้เป็นในส่วนของ บันไดนะครับขึ้นมา ผมต้องขึ้นไปยืนข้างบนนี้ก่อนเพื่อที่จะวางพื้นให้ง่ายที่สุดทีนี้ก็เราทำการวางพื้นนะครับให้หมดก่อน ผมว่าน่าจะได้ใหญ่พอสมควรเดี๋ยวไหนที่มันเป็น ลงไปข้างล่างผิดพลาดผิดเพี้ยนช่างมันเพราะว่าเดี๋ยวค่อยแก้ ไม่ต้องใจช้าเสียเวลานะเราไล่ๆไปก่อน อันไหนผิดพลาดเรา demolish ที่หลังได้ ตรงนี้ยื่นมาได้เยอะพอสมควรเลยเนี่ย ส่วนไอ้ที่ไม่สวยเดี๋ยวเราก็ไล่ปิดเอา ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันยื่นไปได้เท่าไหร่วะ ลองดูก่อนเราไล่ขอบนอกดูก่อนนะทุกคนตอนนี้ ว่าของเรามันไปได้ใหญ่ขนาดไหน พื้นไม้นี่แหละดูดีสุด เป็นเหมือนบ้านสไตล์มัลดีฟ บนเกาะส่วนตัว น่าจะได้ ไปอีกสักล็อกป่ะโอเคล็อกนี้น่าจะกำลังสวย นี่ลงเลยลงเลยลงเลย โหมันยาวไปนู่น มันยาวได้ยันไปนู่นเลยตัวนู้นทำเป็นท่าเรือได้นี่หว่า ถ้าเกิดกรณีแบบวางได้อยู่อะทำท่าเรือไว้จอดปลาโอ้โหพอบินขึ้นมาดูข้างบนนี่จะบอกเลยว่าใหญ่พอสมควรนะครับทีนี้ไอ้ส่วนเกินเดี๋ยวผมเก็บไล่เก็บก่อนเพราะส่วนเกินพวกนี้มันจะทำให้ไม่สวยเนี่ย เราไล่เก็บเราไล่เก็บทีนี้นะครับก็ไล่เก็บพื้นได้หมดเลยทุกคน กดรัวไปเลยคลิกรัวไปเลยครับทีนี้ง่ายนะครับตอนนี้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ลงไปด้านล่างอยู่แล้วลงไปก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้ต้องไปเก็บงานอะไรข้างล่าง ไวเลยหูยหูยไม่ต้องแบบนี้นี่ high speed build แบบไม่ต้องกรอ ใครอยากจะกอก็กดคูณ2ได้ทุกคน <laughs> กดปรับ speed ได้นะทุกคนผมอยากให้บางคนที่เขาไม่ชอบกอเขาได้ดูแบบเต็มที่เพราะนั้นใครไม่สะดวกที่จะดูแบบ speed ปกติก็ปรับกอได้ ปรับกอด้วย YouTube นี่แหละกำลังดี เดี๋ยวก็เสร็จ จะได้เพลินๆอยู่ร่วมกันบางคนชอบเปิดคลิปของผมเวลานอนไงตัวนี้ก็อาจจะเป็น ASMR นะครับให้ได้นอนหลับฝันดีเผื่อใครบางคนแบบนอนไม่ค่อยหลับ เปิดทิ้งไม่ได้ เก็บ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 ก็จะสังเกตเห็นว่า อาจจะมีลงไปข้างล่างบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นปัญหา ไม่เป็นไรข้างล่างเราก็ไม่ได้ใช้งาน หรือใครจะเจาะทำเป็นห้องใต้ดินอะไรก็ได้ นะถ้าใครจะสร้างตาม สูตรนี้ใช้ได้ผล แต่นี่ไม่เหมาะกับ PVP เพราะนี่เป็นพื้นไม้นะครับพังง่าย มันเบิ่มทีเดียวก็น่าจะเละแล้วแหละ เดี๋ยวถ้าใครจะทำข้างล่างเป็นห้องใต้ดินต้องลงไปเก็บงานนิดนึง ทำระบบไฟฟ้าใหม่ อันนี้เน้นรวดเร็วทันใจเว้ย ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว นี่น่าจะเป็นอันที่มีโครงสร้าง ค่อนข้างใหญ่ อาจจะเทียบเคียงกับเซิร์ฟหลักได้เลยเนี่ยเผลอๆใหญ่กว่าด้วยนะ ผมว่าผมไม่เคยวางพื้นใหญ่ขนาดนี้ดีกว่า โปรเจกต์ที่สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมที่ผมเคยทำมาด้วย Foundation Official ก็จะเป็น สะพานข้ามเกาะคาโน่ โหอันนั้นแม่งสุดจริงโคตรเหนื่อยอะ่ะ เพราะมันสร้างยากนะเมื่อก่อน มันต้องลงไปวาง pillar หลอก Foundation นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นสะพานข้ามไป และแน่นอนว่าในโปรเจกต์นี้ก็อาจจะมีเช่นกัน เพราะเราอยู่ที่เกาะใช่ไหมเดี๋ยวจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ มันจะต้องข้ามน้ำไปนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวตรงนั้นผมอาจจะสร้างสะพานที่ยิ่งใหญ่เลยเว้ย แต่คงจะไม่ใหญ่เท่ากับเซิร์ฟหลักหรอก เซิร์ฟหลักนี่มันสุดยอดแล้วตอนนั้น รู้ทำไปได้ไง แล้วมี ลวดลายเส้นสายของสะพานที่ลอกเลียนแบบมาจากสะพานพระราม 9นะ อลังการมาก อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเก็บง่ายนิดนึง พอตรงนี้มันติด foundation บางทีมันจะลงไปข้างล่างด้วย ไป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 ถือว่าบริหารนิ้วมือ เฮ้ย เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ลองดู โอ้โห โคตรใหญ่ นี่คือตัวพื้นแม่งนี่ใหญ่มากเลยนะทุกคน โอ้โห เหมือนฟ้ากลั่นแกล้งเกมหลุดแล้วกูต้องมาสร้างใหม่เหรออ้าว shit สรุปแม่งที่ทำมาเมื่อกี้หายหมดคุณผู้ชม
3 days later.
เอาละเสร็จรอบที่2นะครับ ดูเหมือนว่ารอบที่2เนี่ยผมจะทำได้ใหญ่กว่าเดิมนะ ใหญ่ยาวออกมาถึงนี่เลยทีเดียว โอ้โห ผมเหนื่อยมากเมื่อกี้เกมมันหลุด ขอร้องรอบนี้อย่าหลุด แต่เมื่อกี้ก็ save ไปแล้วอะ save ไว้ถึงตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทำบ้านกันต่อนะครับสำหรับบ้านของผมเนี่ยจะอยู่ริมหาดหันหน้าไปที่ทางหาดนะครับ เพื่อรับแสงด้วย ตัว wall ก็แน่นอนว่าเราจะเป็นตัว wall ไม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพวก roof ที่เป็นของไม้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องวางผนังครับด้านนี้ เดี๋ยวเราหาเหลี่ยมก่อน เหลี่ยมมันต้องให้สวยนะ เพราะว่ามันจะมี2เหลี่ยมมันจะหันหน้าได้2ทางนั่นเอง เอาเป็นบ้านแบบ2ชั้นแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวตรงนี้เราลงกระจก เฮ้ยกระจกมันมีหลายแบบนี่หว่า มีหลายแบบหลายแนวเดี๋ยวนะ อ๋อแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับภาคของอันหลักนี่หว่า คือถ้าเป็นอันหลักมันจะใสไปเลย แต่อันนี้มันคล้ายๆกับว่า เหมือนกับมีเป็นก้านรับลม คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรบ้านเราเขาเรียกว่าบานเกล็ด ก็สวยคนละแบบเว้ยเฮ้ย เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ งั้นเดี๋ยวตรงนี้เอาเป็นทางออกมาแล้วกัน ให้มันเป็นกระจกแบบนี้ ขึ้นไปตรงนี้มันต้องมีลวดลายแต่ง ข้างล่างเป็นทางออกประตูใหญ่ ตรงนี้เป็นวอลไม้นะครับ วอลไม้แบบนี้ นี่แหละ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย สวยแน่นอนอันนี้นะครับไม่ต้องห่วง ข้างบนตรงนี้เป็นไม้ เป็นไม้เพื่อให้มันเป็นแบบ เป็นฉากผมจะสร้างให้มันดูเป็นหลังคาฉากอะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นเหลี่ยมเดี๋ยวลองดูคือไม่แน่ใจว่ามันจะดูแล้วสวยหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผิดตรงนี้ผิด ทำไมตรงนี้มันถึงผิดด้านไอ้บ้า เอาใหม่ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้ปิดไป น่าจะต้องเป็นเหลี่ยมนี้โอเคแล้วก็เหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็ลงเป็นตัวนี้เข้าไปแบบนี้ ไม่อยากจะให้มันแหลมมาก หรือยังไงดีวะหรือว่าเอาแหลมไปเลยวะเฮ้ยเอาแหลมไปเลยก็ได้มั้ง ถ้าเอาแหลมน่าจะต้องเสริมตั้งแต่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เอาออกก่อน เปลี่ยน อันนี้เลยตรงนี้ขึ้นมา มันน่าจะได้แหลม พอดีคิดว่า ตรงนี้ เข้ามานี่ มันก็ไม่ได้แหลมพอดีเป๊ะนี่หว่าเอาเป็นดีไซน์ประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมครับผมว่ากำลังสวยบ้านผมก็อาจจะดูรูปทรงแปลกประหลาดนิดนึงนะทุกคน <laughs> จะคล้ายๆโรงเรียน <laughs> ก็เห็นว่าโรงเรียนตามญี่ปุ่นมันก็จะประมาณเนี้ยทีนี้รูปนะครับลงไปเลย รูปตัวนี้รู้สึกว่าข้างบนมันจะใช้ เป็นตัวเดียวกับที่มันเป็นซีลิ่งนะ นี่หลังคาแบบนี้สวยพอดีป่ะวะน่าจะได้อยู่มั้ง ไม่น่าขี้เหร่เท่าไหร่เอาวางไปก่อน เข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่ โอเคยืดออกมาประมาณนี้แล้วกันรู้สึกว่าหลังคาเนี่ยที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับที่จะเข้ากันมันไม่มีทุกคนมันมีแต่ตัวนี้ ถ้าเราดูด้านบนมันจะแตกต่างกันนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรมั้งผมว่า ให้มันเป็น รูปแบบของดีไซน์ไปเลยแล้วกัน เอาประมาณนี้แหละกูไม่สน <laughs> เป็นดีไซน์ไปเป็นดีไซน์ไป ไปเลยไปเลยไปเลย ยาวไปยาวไป ใหญ่ประมาณนี้พอไหมพอแล้วแหละเดี๋ยวมันใหญ่เกิน ถ้ามันใหญ่เกินแล้วมันจะค่อนข้างลำบากเดี๋ยวเราเข้าไปตกแต่งภายในเอานะครับว่าภายในเราจะเอาแบบไหนนี่ข้างบนนี่เป็นห้องใต้หลังคาได้เลยเนี่ย ผมว่านะกำลังสวย ประมาณนี้แหละให้เป็นห้องใต้หลังคา หลังคาต่อมาต่อมาต่อมา เดี๋ยวไหนผิดเดี๋ยวค่อยไปเอาออกเพราะว่าขี้เกียจมาทำตอนนี้ โอเคยาวมานี่เลย มันก็สวยใช้ได้นะเว้ยอย่าเพิ่งดูถูกกันนะเว้ยเดี๋ยวรอเสร็จก่อนครับน้องๆ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นไงบ้างโอ้โห ทำไมมันมาโดดอย่างนี้ไอ้บ้าอันนี้ไม่ไหวเอาละตรงนี้นะครับหลังคานี่เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้ ถ้าดูด้านหน้าก็จะได้เหลี่ยมแบบนี้ ใช้ได้ใช้ได้ไม่ถือว่าแย่ครับผมเอาแบบพอดีพอดีทีนี้ตรงนี้เราก็ต้องทำแบบเป็นทางออกมา นี่แบบนี้นะครับแล้วก็เราจะสลับลวดลายด้วยตัวไม้นะส่วนตรงนี้นะครับเราจะเล่นเป็นลายครับแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยหาอะไรมาตกแต่งนะฮะตรงนี้ให้มันดูสวยหน่อยอาจจะเป็นใช้ประตูกระจก ประตูกระจกก็ได้นี่หว่า นะประตูกระจก ถ้าเป็นแบบนี้ได้ป่าวะ แต่ถ้าเป็นตัวเทคนี่สวยเลยแต่ไม่เอา เราเอาเป็นกระจกธรรมดานี่แหละ ว่าไอ้ของเทคมันหายากเผื่อใครจะสร้างเลียนแบบนะ นี่ได้อยู่ ไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่ครับ ทีนี้ปิดขอบเลยครับทุกคนสำหรับด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยแล้วก็เราจะเป็นบานกระจกนะครับยาวขึ้นไปจนสุด ปัญหาของเราเนี่ยคือเราต้องดูเรื่องของการวางอันแรกให้ดีเพราะว่าถ้ามันไม่ได้เหลี่ยมจะกลับด้านนะครับแล้วมันจะเป็นปัญหาตัว snap point นี่ก็ถือว่าสำคัญครับ โอเคตรงนี้ขึ้นมา เรียบร้อยใกล้จะเสร็จแล้ว ก็ดีไซน์นะครับด้านนี้ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนดีไซน์จากทางฝั่งนู้นได้แต่ถ้าใจดีก็ เหมือนกันไปเลยแล้วกันจะได้ง่ายๆกูไม่ต้องใช้สมองคิดใหม่ <laughs> มักง่ายไหมเป็นการดีไซน์มักง่ายไหมโอเค บางคนอาจจะดูว่าเป็นโบสถ์ก็ได้เหมือนกันเว้ยบ้านของเราหลังนี้อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวตรงนี้ก็เอาเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็น wall ทึบ wall ทึบแบบไม่ต้องเปิด ให้มันเหมือนด้านนู้น ไม่รู้จะเหมือนกันเป๊ะหรือเปล่ากูลืม <laughs> มีลืมบ้างเหมือนกัน โอเค ใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียว ห้องใต้หลังคานี่ก็ต้องมีนะไม่มีไม่ได้ไม่มีไม่สมบูรณ์แบบ ตรงนี้เป็นกระจกปะ น่าใช่ โอเคแล้วก็ ปิดขอบอันนี้ตามด้วย slope ใช่ไหม เรียบร้อยเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะน้องๆไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน ติดประตูครับ ระดับพี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยมันต้องตัดลวดลายหน่อย จะเป็นประตูอีกแบบหนึ่งนี่เราจะใช้เป็นประตูนี้นะครับไอ้ลานกว้างๆนี้เราจะให้ไดโนเสาร์เราอยู่ทางฝั่งนี้เป็นกระจกโอเคถูกแล้ว ให้มันต่างกันนิดหน่อย อันนี้เราออก เดี๋ยวรายละเอียดชั้น2เดี๋ยวต้อง มาดูกันใน part ต่อๆไป part นี้จะสร้างคร่าวๆนะให้ภายนอกเสร็จนะครับจะได้ไม่เบื่อเกินแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจ สร้างบ้านนะครับทั้งคลิปเลยแล้วกัน ให้มันเป็น อันไหนอันนั้นไปเลยจับก็จับสร้างก็สร้างนะไม่ต้องไปผสมปนเปกันให้เสียเวลา ต่อกระจกมา ไหนผิดพลาดด้านในค่อยว่าทีหลัง เก็บงานให้หมดวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอบนอกเราจะสร้างทางขึ้นมาครับแล้วก็จะมีเรลลิ่งมีปลูกพืชผักอะไรให้เรียบร้อยเลย เฮ้ยไปมาสวยนะเว้ย อย่าดูถูกบ้านพี่น้องๆมันอยู่ริมหาดซะด้วย เดี๋ยวมีทางลงไปนะครับเป็นท่าเรือด้วยนะบอกไว้ก่อน โอ้ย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 อะไรของมัน โอ้ยมึงมาอะไรท่านี้วะเนี่ยเดี๋ยวนะ บ้าบอจริงเอ้ยมึงรักตรงนี้จริงๆเหรอ ขอโทษคือมันจะลงตรงนั้นไม่ได้ครับทุกคนสแนปมันอยู่ด้านนี้มึงจะไปลงด้านในเพื่อเรียบร้อยไล่หมอนี่มึงไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาโอ้โห ไก่กาจริง เอาโอเค ได้แล้วเรียบร้อยโอ้โหสวยๆครับตอนนี้นี่ปิดทัศน์ให้ดูแจ๋วเลยเห็นไหมตรงนี้เราทำท่าเรือต่อเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวนะมันต้องยื่นไอตัว foundation นะครับตัวนี้มาอีกนิดนึงเราจะทำท่าเรือได้ตรงนี้เราเอาออกมาอีก เราต้องเป็นท่าเรือที่ใหญ่นิดนึง นี่เลยนี่เลยนี่เลย ยื่นออกมานะครับเอายาวแค่ไหนก็ได้ไม่เป็นปัญหา จริงๆ3ล็อกก็พอท่าเรือ เนี่ยเอาออกมาอีก ก็เอาออกมาที่ มันไปถึงน้ำที่เป็นน้ำลึกนะครับ อย่างเงี้ยเอามาเรื่อยๆ3อันพอ อันไหนผิดพลาดก็เดี๋ยวค่อยเอาออกทีหลัง ได้ไหมข้างล่างได้ไหม นี่ข้างล่างก็ลงมาต่ออย่างนี้นะครับมันก็จะวางได้ น่าจะสุดได้แค่นี้มั้ง โอเคมันสุดแค่นี้ทุกคน แค่นี้ก็เอาแค่นี้ทีนี้ตรงนี้ก็จะใช้เป็นแรมลงมาครับ แรมรู้สึกว่าจะใช้เป็นตัวนี้เลยถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวลองดูแล้วก็สลับ texture นิดนึง มันก็มีหลายแบบนะแล้วแต่ใครชอบ ผมว่าแบบนี้ก็น่าจะสวย จะได้เอ้ยแต่อย่างนี้มองเห็นข้างล่างเลยดิไม่ได้ข้างล่างเราไม่เรียบร้อย เดี๋ยวข้างล่างเราต้องมาเก็บงานอีกทีนึงนะลืมไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ต้องเอาเป็นแบบ นี่ต้องเป็นตัวเนี้ย เอา3อันแล้วกัน ถ้าเรือมจะได้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ลงไปขนาดไหนดีวะ น่าจะลงไปได้อีก มันต้องลอยแบบติดน้ำเลย ให้มันเสมอน้ำหน่อยโอเคน่าจะเป็นเหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะใช้เป็นตัวของ ceiling นะครับต่อจาก ตรงนี้ไป นี่แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไอ้ตัว แรมลงมามันก็จะได้พอดีได้เหลี่ยมพอดี นี่เราปิดเข้าไปนี่เลย เนี่ยน่าจะได้ละ ทีนี้เราเก็บท่าเรือก่อนเดี๋ยวตรงนั้นค่อยทำทีหลัง เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน ตรงไหนไม่เรียบร้อยไปเก็บงานเอานะ มันจะยื่นเลย foundation ได้ประมาณ2ช่องครับ โอเคประมาณนี้น่าจะได้ นี่เลยครับก็จะเป็นท่าเรือแบบลอยน้ำนิดนึง ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะให้สวยเราควรจะทำสัก2 step ไม่งั้นมันจะดู สูงเกินไปไง มันดูสูงเกินไปแล้วมันดูไม่ดี ทำ2 step ดีกว่า แบบนี้แล้วก็ เอาเป็นไอ้บันไดลงมาอีกนิดนึง นี่อย่างเงี้ยสวย แต่งี้มันจะวางยากหน่อย อ่ะไงกูว่าแล้วไงประจำเลยชอบผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คือเกียรติ snap อย่างเดียว เฮ้ยตัดลายนิดนึงเว้ยไม่เป็นไรเราเน้นเท่ๆฟรีสไตล์เอาละตอนนี้ท่าเรือนะครับก็เสร็จแล้วนะประมาณนี้ step ต่อไปครับ เอาให้เสร็จไปเลยภายนอกเป็น railing ครับทุกคน railing ต้องมี เอามา railing มันก็สามารถเปลี่ยนดีไซน์ได้นี่หว่า นี่เป็นตัวนี้สวยเอาละเริ่มวางกันเลยต้องขึ้นมาวางข้างบนแล้วก็ไอ้ railing นี่จะวางยากหน่อยเพราะว่าเราต้องเล็ง snap ทุกคน เนี่ยต้องมาเล็งเป้าให้มันตรงมันถึงจะลงไป อย่างเงี้ย เนี่ยวางสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็จะผิดแล้วเราก็ต้องมานั่งเก็บ สวยเลย เดี๋ยวเรื่องของพืชผักเดี๋ยวค่อยหาเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีฟาร์ม ข้างบนนี้ผมจะสร้างฟาร์มด้วยเป็นฟาร์มโดด้งโดโด้เนี่ยด้านนี้เหลือบานเลยนะครับอาจจะไว้จอดไดโนเสาร์ ข้างในเดี๋ยวค่อยขยาย นี่ลงรั้วไปแบบนี้แจ๋ว ด้านหน้าทางขึ้นก็ยังไม่มี เดี๋ยวต้องไปทำทางขึ้นข้างหน้าด้วยผมว่านะไอการสร้างบ้านเนี้ยก็ว่าแบบยากแล้วนะไอการวาง railing แม่งยากอีกมึงควรจะแบบว่าเป็นระบบคลิกแล้วก็ลากปุ๊บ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 มาอย่างนี้น่าจะมันกว่านะนี่มัน snap มันโอ้โหโคตรสุดอะสร้างตรงนี้นานมากนานแล้วก็ มันไม่ค่อยแบบ make sense รู้สึกว่าอันนี้มันน่าแก้ไขภาคเก่าๆมันวางง่ายกว่านี้นะ นี่แม่ง snap มั่วมากเลยดูดิจะไปบนจะไปหน้ามึงจะไปไหนเนี่ยกูจะมาทางนี้ โอ้โหสุดยอดจริง ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวได้รู้สึกว่า จะเหลือแต่บันไดไดโนเสาร์นะครับบันไดด้านหน้าเนี่ยของไดโนเสาร์ก็ จะต้องใหญ่นิดนึง เผื่อแบบพวกกีก้งกีก้าอะไรนะขึ้นมาได้โอ้ชิดอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วมึง นี่ผมก็มีตัดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูมาไล่อย่างนี้ดีกว่ากูเหนื่อย อ่ะหลายชั่วโมงมากนะเนี่ยเห็นในคลิปแป๊บๆอ่ะ มีการเตรียมการเรียนนู่นเรียนนี่อ่ะเรียบร้อยครับ ตอนนี้รั้วเสร็จนะครับผมพื้นที่ในการขึ้นมาของไดโนเสาร์ได้มีทางที่จะลงมาเป็นท่าเรือตรงนี้ได้นะครับเรียบร้อย ตอนนี้เหลือแต่บันไดทางขึ้นนะครับก็ต้องใหญ่พอสมควร ถ้าไม่ใหญ่แล้วมันไม่แจ๋ว นี่ ต้องใหญ่ๆเลย งั้นเดี๋ยวตัวใหญ่มันขึ้นไม่ได้ฮะ งั้นเสียเวลาแน่เดี๋ยวนะตรงนี้มึงยังไงวะเนี่ย โอ้โหเป็นปัญหาแล้ว คือพอมันลงผิดปุ๊บมันจะไม่ยอมลงต่อทันทีเลย หรือไงนี่มันต้องมาไล่ snap ใหม่อีก เฮ้ยมันไม่ใช่อันนั้นเพื่อน หรือมันติดก้อนหินป่ะวะ ผมว่ามันต้องติดก้อนหินก้อนนั้นแน่นอนมันไม่ลงให้ เดี๋ยวต้องผ่านี่ออก เอา pickaxe มาผ่าออกก่อน ถ้าผ่าออกแล้วไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วอ่ะอันนี้โอเคเรียบร้อย ติดไอ้ก้อนนี้แหละ เสร็จส่วน railing นะครับใช้กับตรงนี้ก็น่าจะได้นะเมื่อกี้เห็นมันเฉียงๆได้อยู่เนี่ย สวยเลยเว้ย แจ๋ว เมื่อกี้ตรงท่าเรือเราไม่มี railing เดี๋ยวต้องไปติด railing นิดนึง ติดเฉพาะบันไดทางลง เพราะตรงนี้ไม่ต้องเดี๋ยวเราต้องจอดไดโนเสาร์ ต้องประมาณนี้ถึงจะสวย เหมือนแม่งไป snap ข้างล่างวะเนี่ย นี่ไงกูว่าแล้วแต่ก็สวยดีเหมือนกันนี่ว่า เดี๋ยวนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลอง snap ข้างล่างตรงนี้ดูดิ เฮ้ยมันเข้าท่าเนี่ย เข้าท่าเข้าท่า นี่เป็นสารลายได้เว้ย ใช้ได้ใช้ได้ ตรงนี้ได้ปะ บางเหลี่ยมมันอาจจะไม่ได้นี่มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้มันมาแล้วเฮ้ยสวยทำไมมาแม่งเป็นลวดลายน้องๆแจ๋วเลย เดี๋ยวด้านนี้มันsnap หน่อย snap ให้พี่หน่อย snap ให้พี่หน่อยขอร้องละ บางทีมันก็แม่งลำบากอยู่เหมือนกัน ไล่มาไล่มา ตรงนี้ไป เดี๋ยวไหนแม่งไม่ได้มั่วๆก็ค่อยๆหาเหลี่ยมหาเปลี่ยนเอา ค่อนข้างจะยากวางยากมากกูเหนื่อยเลยเนี่ย นี่โอเค ตรงนี้อีกอันนึง เนี่ยอันนี้น่าจะยากหน่อยที่จะให้เหลี่ยมด้านล่าง เอาข้างบนก่อนแล้วกัน เหลี่ยมข้างล่างเหลี่ยมข้างล่างเอาเหลี่ยมนี้ไปเลยแล้วกันเว้ย ตรงนี้ซ้ำไปได้อีกปะ ไม่ได้แล้วได้แค่นี้ สองข้างนี้อาจจะลวดลายต่างกันนิดนึง แต่ก็ดูดีดูดีกว่าไม่มีครับประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยอะ ลำเลียงไดโนเสาร์ขึ้นครับทีนี้ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากอะปิด HUD ให้มันดูสมจริงหน่อย ไดโนเสาร์ อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับแต่ตรงนี้เป็นลานกว้างที่น่าอยู่มากกว่าแต่วันนี้อยากจะไปเรียงมันแบบให้มันอยู่ติดหน้าหาดไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะถ่ายรูปเวลาจบคลิปด้วยนี่ตัวแรกไปก่อนสไปโนอยู่ได้เปล่าใหญ่อย่างนี้ ต้องได้ดิสไปโนอยู่นี่ครับ นี่ สวยๆนานๆสร้างที ส่วนตัวนี้กระโดดพุ่งขึ้นไป ทีเดียวโอ้โหหมอนี่ทีเดียวถึง อย่าให้มันเลยมากให้มันเรียงอยู่ตรงนี้อ่ะเรียบร้อย ทีนี้มันจะขี้มันจะอะไรน่าจะมองเห็นได้แล้วแหละ ไม่งั้นคือมันจะมองไม่เห็นเลยเฮ้ยไอหมูจะตายแล้วโอ้โห หมูวิ่งช้ามาก speed มันเท่าไหร่นี่หมู speed ไปอีกดิ351เดี๋ยวดูดิหมูจะเป็นยังไง ไอพวกตัวบางตัวนี่เดี๋ยวเป่าให้ตามเลยเอ้ยสามเขานั้นเป็นอะไรวะเนี่ย มันดูเหมือนว่ามันจะชักชักบ้าๆอยู่ ช้างนี่ยังขี่ไม่ได้วิ่งตามมาก่อน ตามมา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  ไอหมูน่าสงสารตัวเลือดแตกเลย เอาละตรงนี้แหละ standby standby เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้โอเคนกมาแล้วช้างมาแล้วนะครับตอนนี้ นกไปจอดนกไปจอด เอาเรียงสวยๆเลย นี่ ไดโนเสาร์ผมก็เรียกได้ว่าชีวิตก็มีความสุขเว้ยเพราะว่า ได้บ้านอยู่ริมหาดนะแจ๋วๆเลย เฮ้ยช้างเรียงพอดีเลยว่ะ เรียงแบบสวยพอดีเลย ได้อยู่ ตรงนั้นเรียงได้6ตัวพอดี แต่มันไม่ตรงเป๊ะหรอกแต่ก็เอาไป เหลืออะไรอีกวะเหลือ3เขา น่าจะเหลือ3เขากับสเตโก3เขาตอนนี้กำลังบ้าๆอยู่ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน เฮ้ยมันไม่สามารถขยับได้เว้ย เกิดอะไรขึ้นกับมันวะ เราต้องใช้ command ให้มันบินไปแล้วแหละ มึงบินไปหน่อยดิ เฮ้ย สามเขาบัก <laughs> มันไม่ไปแล้วทุกคน สงสัยว่ายังไงดีโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ command บินไปเลยเดินช้านี่เอามาอยู่ตรงนี้ ปั๊บลงไปโอเค นี่อยู่นี้ เหลือแต่สเตโกนะตอนนี้ซึ่งเฮ้ยมันยัง follow อยู่วู้ต้องมาจัดใหม่ ผมว่าผมมีความสุขมากเลย part นี้ที่ ได้เห็นบ้านหลังนี้กับความมันอยู่ตรงนี้มันรู้สึกว่า ผ่อนคลายจากชีวิตที่มันเครียดว่ะทุกคน เนี่ยครับสวยมากเดี๋ยวผมจะไปยืนริมหาดนะไปยืนริมหาดไปยืนริมหาดได้จบคลิปแบบสวยๆ โอ้ แจ๋วไม่ได้มีบรรยากาศอย่างนี้มานานแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าใน part นี้นะครับเราจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันยังไงใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ